วันนี้ผมจะพามารีวิวตลาดนัดวันอังคารอำเภอพญาเมืองรายไปกันเลย
ตลาดนัดของอำเภอพญาเมืองรายมีทุกๆวันอังคาร ในตลาดก็จะมีสินค้ามากมายเลยครับผม จะมีเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ นานา แต่มาสไตล์ฮามินกินจุก็จะต้องไปรีวิวอาหาร เราก็เริ่มจากของทอดกันก่อนเลยดีกว่าครับทุกคน นี่ครับผม นี่ในสายที่ชอบของทอดของมันนะครับผมนี่เลยครับผม ใครที่ชอบโดนตีนนะครับ ต้องไม่พลาดแน่ครับนี่ครับตีนไก่ทอดนะครับ ต่อจากนั้นครับเราก็มาดูนี่แหละครับผมน่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเป็นไก่ทอดจากสูตรหาดใหญ่นั่นเองครับผมน่องละแค่ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองครับทุกคนเป็นน่องไก่ใต้ที่มาขายภาคเหนือเลยนะครับรสชาตินี่บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก ต่อจากนั้นครับทุกคนเราก็มาดูเมนูนึ่งๆนะครับผม
ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนึ่งๆเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายคลีนมากๆ เดี๋ยวจะหาว่าเอาใจแต่สายคลีนนะครับ สายทอดๆก็ยังมีนะ ต้องบอกเลยว่าทอดได้กรุบกรอบมากๆเลยครับผมต้องบอกเลยว่าเมนูทอดของที่นี่นะครับไม่เป็นสองรองใครจากที่อื่นเลยนะครับ แม้ว่าจะซื้อกลับบ้านไปนั่งกิน ความกรอบก็ยังอยู่เหมือนเดิม รับรองว่ามาตลาดที่นี่ไม่ผิดหวังแน่ๆครับ ถ้ามาตลาดภาคเหนือไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับผมนี่ครับผมไส้อั่วแม่บุตรนั่นเอง เดี๋ยวนี้เขามีพัฒนาแพคเกจจิ้งส่งออกได้ด้วยนะ ที่ตลาดนัดวันอังคารของอำเภอพญาเมืองรายยังมีปลาส้มจากพะเยาด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นปลาส้มแท้ๆจากจังหวัดพะเยาเลยนะครับผมไม่ต้องเดินทางไปถึงจังหวัดพะเยาก็ได้กินปลาส้มอร่อยๆแบบนี้นะสำหรับคนที่ชอบกินแมลงต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เขาให้แมลงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวไหมจิ้งหรีด กินกันหนำใจเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาดูไส้กรอกอีสานอีกเช่นเคย เป็นไส้กรอกอีสานสูตรดั้งเดิม ที่มีความผสมผสานระหว่างอีสานและเหนือ หากินของคาวกันเยอะแล้ว นี่แหละครับ เราก็มาแวะซื้อน้ำกาแฟโบราณ ต้องบอกเลยว่าคุณลุงเป็นเจ้าตำรับขายมากว่า 30 ปี เชื่อว่าหลายคนที่ผ่านไปผ่านมาในอำเภอพญาเมืองรายต้องได้ลองชิมฝีมือคุณลุงแล้วแน่ๆเลย เจอชาหวานๆแล้วก็ต้องมาเจอของส้มๆบ้าง นี่เลยครับผม น้ำส้มเกล็ดหิมะ และต้องมาอึ้งกับน้ำมะพร้าวจากสวนลุงอิน ต้องบอกเลยว่าร้องฟิน เมื่อได้กินวุ้นมะพร้าวอ่อนแบบถ้วย ในส่วนของแพ็กเกจจิ้งนั้น บอกได้เลยว่าดีมากๆ เหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝาก จากนั้นเราก็มาต่อกันที่ผลหมากรากไม้ก็มีหลากหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมังคุดละมุดและก็แก้วมังกร ที่เด็ดสุดๆ ก็คงจะเป็นมะม่วงตัวนี้ครับ ที่มีจุดเด่นเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาหวาน ใครผ่านไปผ่านมา อดที่จะแวะลองชิมไม่ได้ ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนต้องมาลองชิมนะครับ จากนั้นเราก็มาต่อกันที่อาหารสไตล์ญี่ปุ่น นั่นก็คือซูชินั่นเอง ต้องบอกว่าราคาซูชิที่นี่ประหยัดมากๆเลย เดินไปชิมไปอร่อยตามสไตล์ฮามินกินจุ ต้องบอกเลยว่าตลาดนัดวันอังคารของอำเภอพญาเม็งรายน่าเดินมากๆเลยครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมอึ้งมากๆ และไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือขนมถังแตก ต้องบอกเลยขนมถังแตกที่นี่แผ่นใหญ่มากๆ ที่สำคัญ
ขนมถังแตกที่นี่ทำมากว่า 30 ปี ของทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนถึงรุ่นลูก รับประกันความอร่อยได้เลย มาแล้วไม่ผิดหวังแน่ๆครับ ถูกต้มเลย ใครอยากลองชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ตลาดนัดวันอังคารของอำเภอพญาเมืองรายมีทุกๆวันอังคารนะครับ